แม้เครื่องมือจิลีเวิร์กบางคนอาจจะไม่รู้วันนี้จะเราจะมาดูผครื่องมืกันว่าจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยเปิดมาแล้วเปิดมาแล้วมาดูการผทวงการอัปเดตสุดท้ายไม่ใช่หรือเปล่าโอ้โหเดี่ยวเดียว ผลมัก,กรเป้าแหละมันคือแหลกโอ้โผลมัก,กรอมักรกจริงโอ้โหมัแกรมัแก้มัแกส

ウフフ。 You hold it and then you just let it go. And then you that. Can... This move doesn't stun, but it does take that. And then we have the X move. We have Bursty Paper. Boom! Oh! I think there's big damage too. Alright, like I said, I wanted to show you guys the Z move again. Because it has a special effect when used with the axe. So, first you do Z, it doesn't really do that much by itself, and then you press X, Ooh. and it makes the suffocating fumes explode. So Ooh. Right here. Ooh. And then next up, we have the C move, which is smog. It does some damage. This is how much destructive power oh the fruit actually has. This oh thing has some good range. Oh I don't even know mm -hmm. where he went. Let me show off the range. Mm -hmm. And he's getting dull. Next up, we got Infernal Pinsir, which is the X move. Let's get to it. This one is so sick. Alright, so this is what you do you hold the X, dash that up, and mm -hmm. slam him to the ground. Four fours. Here we go, let me slam him mm -hmm. against the wall. Mm -hmm. And four! Oh! Mm -hmm. อกมกอหรือเปล่าไม่เื่อโอ้ะไม่ก่อยจะรั่วออากอหรือเปล่าจะก็บแต่กูต่อไปง่นาะบินก็มีกาเมรแล้วไปบินกาเมด้ยอุ้ยขอธรรมาได้ด้วยโอ้มากรออื้อหือวนลุกอยู่เลยอะไรไ่ องน้เคง้รงานเ้ดเติดไฟด้วยก็เลสูงขึ้นสูงขึ้นโอ้ยดี้ว่านาจะเหมือนเดิมีกี้ดูกี้เหมือนเดิม

เทพเกิดไปแล้วเทพเกิดไปแล้วผมังกรอนอัปเดตนี้เจอหนีตายหมดตายหมดหนีก็ไม่รอดขนาดนี้ถ้าทำแบบนี้คนคนที่ได้ผลอื่นแล้วกี่กิ่ช้าหรือวะใครจะไปชนะโอ้โหยิงวคลเหรอยิงไกลได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ยังไม่6โอ้มาก่อนยังไกลไรกว่านี้เหรอไกลใอ้มไลีอ้ยิงเลยพี่ยังไกลได้ขนาดนี้ก็ต้องยิงพี่วูวแรงแรงยิงไกลได้ด้วยม่ไมหมดวะโอ้มายุมงกอ

มันถีลองย่ากหรอามันบนจริงมันอาจจะไม่ค่อยบินเลยแต่ถ้ากดปุ่มฟมันจะบิน่ะโอ้มันก็โหดเกินอสิไอ้คนอื่นมันก็ไม่ได้คนอื่นก็น่งสายไปเลยดิีดมังกรรอบนี้อเวเบดมังกรดิ้อัเด เอ้ยส่งของให้เพื่อนกันได้เหรอ้ยส่งของส่งไอ้ที่ส่งขนมาเต็มเลยน่าช็อปใหม่เว้ยน่าช็อปใหม่นี่ไงหมดแก๊สหมดแก๊สหมดแก๊สแก๊สไม่มีราคาดูนี่ดับมีแก๊สอุปกรณ์แต้กับเพื่อนมีร้ายด้วยขนลุกกว่าเดิมอีกเฮ้ยขนลุกกว่าเดิมเอ้ยอะไร

กบ้มาเนแจ็คันี่ใส่ผลไม้ไปเฮยเกเล่นด้วยมเคนแจ็คใส่ของแดีล่ามงแรตัวมาที่เอ้ยตมาที่ใสดีีแหละอัปเดต ดูเหมือนจะมีลรคสิงด้วยนะไม่อยากดูย้อนดูเดี๋ยวคลิปมันยาวไปอุ้ยลืมน้ะหรอยี่ทางไปลรคสีเหรอจากไปลรคสีโรคสีไปยังไงอ่ะอู้หขี่ได้ด้วยมังกรมังกรจีนขี่ได้ด้วยจินขี่ได้ด้วยสีโค้ดสวยเลยเจ็บเจ็บสีโค้ดสวยอุ้ยเผาไหมเอามังกร กุนอปมงคลอปมงคลอู้อมังกลอ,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 อัปเดตว,วันที่เท่าไหร่อะอัปเดตวันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบห้าโอ้อะไรปีนี้วันพรุ่งนี้อือวันพรุ่งนี้จะไดิ้น,นเร็วจะไม่ใครอยากรู้อู้ว่าอัปเดตว,วันไหนก็นี่เลยเวลาวันที่สิบห้า เวลาเก้าโมงไม่แน่อาจจะสิบอาจจะเที่ยงเลยก็ได้แล้วดูรูปโอ้โอ้กูอึ้งคนลุกก็เดิมเห็นแล้วฝนหมังกรแล้วอยากเล่นกันใช่ไหมล่ะหลายๆคนมันจะสูงยากขนาดไหนนะอยากรู้จริงๆเลยมีจะอัปเดตวันพรุ่งนี้เห็นแล้วก็อยากเล่นคลิปนี้ไปคลิปอาจจะไม่ค่อยสั่นก็ได้ เออยอดเลยผลมังกรขอจบแค่นี้แหละไปไปกดไลค์กดซับสไครด์ด้วยแล้วกันฮิฮิ